สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็คือเป็นการปล่อยรถของเซลล์นุชนะคะ และที่เห็นอยู่ข้างหลังเซลล์นุชนี้ก็คือจะเป็นครอบครัวของใจเย็น ซึ่งออกรถกับนุชมาตั้งกี่ปีแล้วนะ คันแรกของเราออกกี่ปีแล้วนะแปดเดือนแล้วค่ะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขอสัมภาษณ์รายคนกันเลยนะคะว่า แล้วทำไมถึงต้องเลือกอีซูซุนะคะ อ่า ตั้งแต่คนแรกเลย
Run it up when they hype
โอเค
The following grows, they know
สำ อ่า นี่ก็คือเป็นลูกค้าคนแรกของเซลล์นุชของครอบครัวนี้เลยนะคะคำถามแรกเลยทำไมถึงอีซูซุคะ
อ๋อพอดีว่าชอบมาตั้งนานแล้วค่ะ
แล้วทีนี้ตอนนี้ตั้งแต่ได้ใช้อีซูซุแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการใช้รถอีซูซุ
รู้สึกว่าดีประทับใจแล้วก็เซลล์แนะนำดี
ข้อนี้สำคัญ โอเค แล้วอีกข้อนึงค่ะ เราเจอกันทางไหน
ทางออนไลน์ค่ะ
อ่า แล้วถามนิดนึงค่ะ ออนไลน์ไว้ใจพี่แค่ไหน แล้วก็มั่นใจในตัวพี่แค่ไหนทำไมถึงเลือกจองออนไลน์กับพี่นุช
ก็ปกติแล้วจะตั้งใจจะออกรถตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าคือว่าดูไปดูมาก็คือว่าถูกใจพี่อะค่ะก็เลยตั้งใจว่าออกรถกับพี่นุชดีกว่า
โอเค อ่า โอเค ได้ค่ะ งั้นทีนี้มาต่อด้วยคนที่สอง อันนี้คือคันที่สองแล้วนะคะ เพิ่งออกรถได้กี่เดือนแล้วคะ
อ่า ประมาณเดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่าแล้วค่ะ ทีนี้ก็คือถ้าเทียบก็คือน้องสะใภ้เนาะ อ่า ทีนี้ถามนิดนึงค่ะ ถ้าพี่ส้มไม่แนะนำพี่นุชมา จะเลือกพี่นุชไหม
ก็เลือกค่ะ
อ่ะ ทำไมถึงเลือกอีซูซุเอาไม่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 ต้องว่าเออคนคนคนแรกใช้นะ เอาแบบตัวเราเองเลยทำไมต้องอีซูซุ
เพราะว่าถูกใจค่ะกับยี่ห้อนี้เพราะว่า
ไม่ใช่แฟนบังคับใช่ไหม
ไม่ค่ะแฟนก็ชอบด้วยแล้วก็
อ่าโอเค
มันดีหลายๆอย่างอะค่ะคือประทับใจ
อ่า ก็คืออันเราเป็นรถคันแรกของทั้งหมดใช่ไหมคะ ทีนี้พี่อยากรู้ว่าในการเลือกซื้อรถคันแรกทำไมถึงต้องเลือกเป็นตัวอีซูซุและทำไมต้องเลือกเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด ชอบอะไร เราเราใช้อะไรตัดสินใจในการเลือกซื้อรถคันนี้
ชอบ ก็คือชอบภายในอะค่ะภายในมันสวยแล้วก็ชอบเบาะอ่าประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็เครื่องมันโอเค
โอเค อ่า โอเค
ภายในดีมากค่ะ
โอเค แล้วถ้ามีเพื่อนหรือครอบครัวจะซื้อรถอีซูซุจะแนะนำเอ้ย ถ้ามีเพื่อนจะออกรถจะแนะนำเป็นอีซูซุไหม
แนะนำค่ะเพราะว่า
อ่า
ดีจริงๆ <laughs> เชลเซลล์น่ารักด้วยค่ะ
แล้ว อันนี้แหละข้อนี้จะถามอยู่แล้วเนี่ย ตอบมาซะก่อนแล้วว่าจะเป็นพี่นุชไหม
เป็นค่ะเป็นเพราะว่า
โอเคค่ะทีนี้จะขอถามในส่วนของฝั่งผู้ชายบ้างนะคะว่า บ้านนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีผู้ชาย เพราะผู้ชายเป็นคนออกขับรถ ทีนี้ โอเค ใครเป็นเจ้าของรถคันนี้คะ โอเค นี่ก็คือคันล่าสุดที่ออกวันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แซด สีเทาแลมโบของเรา เราชอบอะไรในอีซูซุ
หลงรักเซลล์นุชครับ
นึกกลับไปอยู่ด้วยเลยเดี๋ยว โอเค แล้วในการแต่งรถคันนี้เราใช้อะไรตัดสินใจว่าเราอยากแต่งแบบนี้ เพราะว่าจากที่ดูแล้วเราแต่งไม่เหมือนคนอื่น
ชอบแต่นุชครับ
เราได้ดูแบบอะไรกับใครไว้ไหมว่าเราอยากแต่งแบบนี้ หรือเราชอบแม็กลายนี้หรืออะไรแบบนี้
ไม่ได้ดูแบบครับ ตาม
ก็คือเป็นสไตล์เราเองใช่ไหม
สไตล์เราเองครับใช่ครับ
อ่า แล้วพี่ถึงถามหน่อยว่าคนอื่นเขาสีขาวหมดทำไมเราสีเทาอยู่คนเดียว
แฟนชอบ
ไอ้ยาทีนี้ในการออกรถครั้งนี้ค่ะ พี่ถามนิดนึง ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะเขาเรียกว่าภายในในความหรูหราหรือสีรถ ถ้ามีอีกตัวหนึ่งเราจะเลือกเป็นรถรุ่นไหน เอาสมมุติไม่มีรุ่น Z อ่ะพี่ถึงพี่อยากถาม
ก็เป็นตัว แอล ดี เอ
อ่ะเอาทำไมถึงเป็นตัว แอล ดี เอ คะ บอกได้ไหม
ถ้าถ้าไม่มีตัว Z อ่ะ
ใช่
ก็มันก็คล้ายๆกันกับตัว Z นะ
อ๋อ ก่อนที่เราจะซื้อรถคันนี้เราได้ดูรีวิว YouTube บ้างไหม เราได้ศึกษารถบ้างไหม
ดูครับ
ดูใช่ไหม แล้วทีเนี้ยก่อนที่เราจะซื้อรถอ่ะ เราคิดไหมว่ารถคันนี้เราจะใช้ไปตลอด เราจะไม่ขายถูกไหม
ไปไปเพราะว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะดีกว่านี้ครับ
ใช่ หรือไม่ก็คือซื้อเพิ่มถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าทำไมพี่ถึงถามคำถามนี้ เพราะว่าในส่วนของตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แซด เนี่ยค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวความคุ้มค่าและความหรูหราพร้อมความสะดวกสบาย ซึ่งลูกค้าที่ในเลือกในรุ่นของ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แซด ไม่ว่าจะเป็นคนต่อไปหรือคันไหนที่กำลังจะออกรถ นุชแนะนำอยากให้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แซด ในส่วนของราคาก็คือไม่แพงมากและก็ไม่ถูกจนเกินไป มาพร้อมกับความหรูหราความสะดวกสบายและออปชั่นมากมายในรถ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถเองก็ตามนะคะ ตัวนี้จะตอบโจทย์ลูกค้าทุกคนทุกท่านที่กำลังจะมองหารถอยู่นะคะ อ่าสำหรับวันนี้นุชจะให้ชมบรรยากาศของรถทั้งสามคันเลย อ่า นี่จะเป็นในส่วนของครอบครัวใจเย็นนะคะ เราจะมาเก็บภาพความประทับใจกัน ภาพความประทับใจ โอเค อ่าเต็มที่ไปเลยค่ะ เต็มที่ไปเลย
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate This, you can bite me.
สำหรับวันนี้การปล่อยรถของเซลล์นุชก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าทุกคนไหนก็ยังย้ำอยู่เสมอเลยเนาะว่ามองหารถอยู่อยากได้รถตัวไหนรุ่นไหน ก็ทักมาหากันได้ มาคุยมาทักทาย อยากรู้รายละเอียดรุ่นไหนสนใจสอบถามรุ่นไหนก็ทักมาคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้เซลล์นุชก็ขอกราบลาและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย